โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอและลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ เคลนสปอร์ตเข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสบดีครับบอลอาจจะไม่เยอะมากเพราะว่าเพิ่งผ่านโปรแกรมทีมชาตินะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีห้าตรงเช้ามืดวันพรุ่งนี้ครับฟุตบอลลีกของบราซิลนะครับพาเมลัสทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับบรากันติโนอันดับเก้าครับพาเมลัสห้าสิบแปดแต้มจากการชนะสิบแปดเสมอสี่แพ้สี่เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มยูเวนตูเด้มาสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับอาเบลเฟเรล่ากุนซือชาวโปรตุเกสครับก็มีตัวหลักอย่างมูรินโร่คุมเกมรับตรงกลางราเฟลเวก้านะครับแนวรุกนำโดยเดสเปเรราอดีตนักเตะแมนยูมีเฟรเป้แอนเดอร์สันนี่ก็อดีตปีกลาซิโอนะครับแล้วก็ยังมีตัวริมเส้นอย่างมาริซิโอกองหน้าเป็นบรูโน่โรดิเกส
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ เค แอล เอ็น Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับบรากันติโน่สามสิบหกแต้มจากการชนะสิบเสมอหกแพ้สิบเอ็ดเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเคลมิโอมา หนึ่งศูนย์ นะครับเฟอร์นันโดเซบรากุนซือครับมีเปโดเอนริเก้คุมเกมรับตรงกลางมีฟาบินโยนะครับแนวรุกมีจอห์นครับนัดที่แล้วยิงประตูชัยครับมีลิควินทาน่าลูคัสบาโบซ่าหน้าเป้าเป็นเจียโกบาบาสกองหน้าตัวเก่งเจอกันนัดแรกพาเมลัสบุกชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมพาเมลัสเป็นต่อค่อนข้างเยอะตามหน้าเสือเนี่ยต้องยิงสองเลยนะครับพาเมลัสเนี่ยลุ้นแชมป์นะครับตอนนี้คะแนนนำฟลามิงโกรองจ่าฝูงอยู่สามแต้มแล้วฟอร์มช่วงหลังชนะมาสามเกมติดส่วนบากันติโน่จริงๆก็แพ้ยากเหมือนกันครับช่วงหลังห้านัดหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวครับพี่เจตมองว่าพาเมลัสเหนือกว่าก็จริงแต่การจะยิงขาดถึงสองลูกไม่ง่ายครับเกมแบบนี้น่าวัดใจบรากันติโน่อาจจะแพ้แต่แพ้เต็มที่ประตูเดียวไม่เกินนี้นะครับให้เชียร์บรากันติโน่เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำเช้ามืดวันพรุ่งนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ